เหนือธรรมชาติโดยภราดรศักดามิสเตอร์พีฝ่ายเทคนิคพัชรินทร์วุฒิเจริญให้เสียงบรรยาย สวัสดีค่ะเมื่อตอนที่แล้วว่ากันถึงดาวหางที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ตอนนี้ก็คงต้องว่ากันถึงปรากฏการณ์บนท้องฟ้าอีกสองประเภทการเกิดสุริยุปราคากับการเกิดดาวพระเคราะห์พุธเข้าในดวงอาทิตย์ปรากฏการณ์ทั้งสองครั้งคงจะมีเหตุการณ์แตกตื่นวุ่นวายไม่แพ้กันสำหรับดาวพระเคราะห์พุธเข้าในดวงอาทิตย์นั้นไม่ค่อยเคยได้ยินยิ่งมาในยุคปัจจุบันยิ่งไม่เคยได้ยินใหญ่แต่อาจมีศัพท์แสงเรียกกันเป็นอย่างอื่นก็ได้ดังมีประกาศสุริยุปราคาในเดือน 8 ปีระกาตรีศกวันจันทร์เดือน 8 บุรพาศาสตร์ ขึ้น1ค่ำปีระกาตรีศกจะมีสุริยุปราคาถ้าท้องฟ้าไม่มืดฝน ก็จะเห็นจับที่ทิศหรดีเวลา 6:10 น.นับแต่เที่ยงคืนมาแต่ถ้าถือตามนาฬิกาตั้งของชาวนาฬิกาเพราะเวลาในฤดูนี้กลางวันมากสว่างเมื่อไหร่ก็ย่ำรุ่ง ในวันนั้น 5:13 น.แต่เที่ยงคืนมาก็ต้องย่ำรุ่ง 6:25 น.จึงได้ตีโมงหนึ่งในเวลาย่ำรุ่งมาจนตีโมงหนึ่ง 32 นาทีคิดแบ่ง10ส่วนตามอย่างไทย7นาทีกับ12วินาทีเป็นบาทหนึ่ง ก็เมื่อเวลา 6:10 น.นั้นเป็นเวลาก่อนแต่ตีโมงหนึ่งอยู่15นาทีเพราะฉะนั้นเป็นบาทอย่างไทยก็ทายว่าจะจับย่ำรุ่งแล้วกับ8บาทสุริยุปราคาในครั้งนี้เป็นอัฏฐคาตแต่เพราะแสงพระอาทิตย์คมก็จะเห็นพร่องกว่าอัฏฐคาตอยู่สักหน่อยแหว่งตรงทิศทักษิณเมื่อเวลา 7:15 น.แต่เที่ยงคืนคิดเป็นโมงอย่างไทยโมงหนึ่งกับ7บาทแล้วก็จักคลายๆออกแหว่งเร่ไปข้างทิศอาคเนย์แล้วจะหลุดเป็นโมกขะบริสุทธิ์ในทิศอาคเนย์เวลา 8:25 น.แต่เที่ยงคืนคิดเป็นโมงอย่างไทย 2 โมง 7 บาท การทายนี้คงจะถูกตรงตามภายในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยานซึ่งในที่อื่น ห่างๆออกไปน้อยๆก็จะเร็วไปบ้างช้าไปบ้างเหมือนอย่างที่กรุงเก่าก็จะเห็นทีหลังกรุงเทพไปสัก นาทีถ้าเป็นเมืองชลบุรีก็จะเห็นทีหลังที่กรุงเทพไปสักนาทีกึ่งกับ2นาทีถ้าเป็นเมืองฉะเชิงเทราก็จะเห็นทีหลังกรุงเทพมหานครไปสัก2นาทีเศษๆที่เมืองเพชรบุรีเมืองราชบุรีก็จะเห็นก่อนที่กรุงเทพไปสัก2นาทีกึ่ง ว่าทั้งนี้ด้วยนาฬิกาที่ตั้งตามเวลาในเมืองนั้นถ้าจะเอานาฬิกาที่ตั้งในกรุงเทพไปดูก็จะเห็นพร้อมกันไป แต่ถ้าจะว่าด้วยเมืองไกลๆอย่างเมืองนครศรีธรรมราชเมืองสงขลาแล้วก็จะเห็นจับก่อนที่กรุงเทพหลายนาที คาดจะมากกว่ากึ่ง ถึงเมืองตังกานูและเมืองปาหังก็จะเห็นจับทิศประจิมเมื่อเวลากลางคาดพระอาทิตย์จะดูเห็นทะลุดำอยู่กลางรัศมีพระอาทิตย์เป็นขอบอยู่รอบตัวเหมือนวงกำไลสัก2 นาทีกึ่งถ้าลงไปถึงเมืองสิงคโปร์และเมืองยักตราจะเห็นจับข้างทิศพายัพ และกลางคาดจะแหว่งข้างทิศอุดรบริสุทธิ์ข้างทิศอีสานถ้าจะว่าด้วยเมืองฝ่ายเหนือไกลๆจะจับแลมีคาดในทิศเหมือนที่กรุงเทพแต่ถ้าเวลาจับจะน้อยเข้ากว่าที่กรุงเทพคาดก็จะน้อยเป็นเพียงบางคาดจะคำนวณไทยทุกเมืองก็ได้แต่เห็นว่าไม่มีคนดูนาฬิกาให้ถูกหาต้องการไม่ทายเอาให้สมแก่ชาวเมืองไทยว่าวันนั้นเวลาเช้าจะมีสุริยุปราคาแต่เมื่อเวลาพระสงฆ์บิณฑบาตกลับหรือฉันเช้าอยู่เท่านั้นก็ดีแล้วนอกจากสุริยุปราคาตามที่เล่าไปแล้วนั้นคราวนี้ก็จะมาถึงปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งบนท้องฟ้าเรียกว่าดาวพระเคราะห์พุธเข้าในดวงอาทิตย์เกิดขึ้นณวันอาทิตย์เดือน 11 แรม 2 ค่ำปีระกาตรีศก มีพระบรมราชโองการให้ประกาศให้ทราบแก่ผู้คนทั้งปวงว่าวันอังคารเดือน 12 ขึ้น 10 ค่ำดาวพระเคราะห์พุธจะเข้าในดวงพระอาทิตย์ซึ่งจะเห็นกันในกรุงเทพมหานครแรกเริ่มกระทบเข้าทางทิศอีสานค่อนข้างบุรพาเห็นดำเป็นเม็ด จดขอบพระอาทิตย์แหว่งเข้าไปนิดหนึ่งเมื่อเวลาเที่ยงแล้วกับ 14 นาทีแล้วจุดดำนั้นจะเลื่อนเดินไปในดวงพระอาทิตย์โอนไปข้างทิศปัจฉิมเฉียดขวางไปถึงที่ลึกเพียงเท่าส่วนที่ 6 ของดวงอาทิตย์ ค่อนอยู่ข้างเหนือส่วนหนึ่งไม่ถึงกลางถ้าจะเป็นคาดก็ควรจะว่าฉลางคาดเข้าไปส่วนหนึ่งหรือ5 ส่วนจะเห็นดังนี้เมื่อเวลาบ่าย 2 โมงกับ 13 นาทีและจุดดำนั้นก็จะเดินไปทิศพายัพออกข้างทิศพายัพค่อนข้างทิศอุดรหลุดจากดวงพระอาทิตย์เวลาบ่าย 4 โมงกับ 20 นาทีการที่เป็นดังนี้ต่อดูด้วยกล้องส่องที่มีแว่นสีเขียวหรือสีน้ำเงินหรือสีแดงฉาบบังตาจึงจะเห็นได้ ด้วยพระพุธเป็นจุดเล็กนักถ้าดูด้วยกล้องสาบด้วยกระจกสีดังนี้คงจะเห็น เวลาเข้าแลถึงกลาง แลออกดังถ่ายไว้นี้แล หนึ่งเมื่อใดๆถ้าผู้ดูด้วยกล้องดังนี้มักเห็นจุดดำและแผลด่างในดวงพระอาทิตย์เนืองๆเขื่องบ้างย่อมบ้างอันนั้นไม่ใช่พระเคราะห์เข้าแต่ด่างแด่นในดวงพระอาทิตย์นั่นเองลอยไปลอยมาหันหายไป12วันและ13วันแล้วกลับมาอีกครั้งแล้วย้ายไปตามที่ต่างๆจะเอาแน่ไม่ได้ในครั้งนี้มิใช่อย่างนั้นพระเคราะห์พุธจะเข้าเป็นแน่แท้นานๆถึง22ปีขึ้นไปจึงมีอีกครั้งหนึ่งแล้วเว้นไปอีก2ปีมีอีกครั้งหนึ่งเป็นธรรมดา แต่ลางทีเป็นเสียในเวลากลางคืนที่กรุงเทพมหานครไม่เห็นครั้งนี้จะเห็นจึงถ่ายมาเพื่อจะให้รู้การบนฟ้ามนุษย์สังเกตถ่ายล่วงหน้าไว้ได้เห็นอะไรประหลาดบนฟ้าไม่ควรจะเก็บเอามาเป็นเหตุให้ตื่นกันต่างๆต้นเหตุที่เป็น มีผู้รู้เขารู้ได้แล้วซึ่งถ่ายครั้งนี้ถ่ายตามเวลาซึ่งจะเห็นที่กรุงเทพมหานครและกรุงเก่าและเมืองลพบุรี ถ้าจะถ่ายตามที่เห็นในเมืองฝั่งทะเลไทย ข้างตะวันออกคือเมืองปราจีนบุรีเมืองฉะเชิงเทราเมืองชลบุรีต้องถ่ายเพิ่มเข้า2 นาทีทุกระยะ ถ้าจะถ่ายที่เมืองจันทบุรีและเมืองตราดต้องเพิ่มเข้าถึง3 นาทีถ้าจะถ่ายในเมืองฝั่งทะเลไทยข้างตะวันตกคือเมืองราชบุรีเมืองสมุทรสงครามเมืองเพชรบุรีเมืองนครศรีธรรมราชและเมืองฝ่ายเหนือตั้งแต่เมืองชัยนาทขึ้นไปจนถึงเมืองกำแพงเพชรและเมืองตากให้ถ่ายลดเสีย2 นาทีทุกระยะ แต่ที่เมืองสงขลาทายเหมือนกรุงเทพมหานครจึงจะถูกกับนาฬิกาและซึ่งได้ประกาศมาแต่ก่อน ในประกาศมหาสงกรานต์ว่าจะเป็นดังนี้ในวันจันทร์เดือน12ขึ้น9ค่ำนั้นผิดไปเพราะครั้งนี้รีบจะไปตีพิมพ์คำนวณหยาบอยู่หาละเอียดไม่ ทั้งหมดนี้เป็นพระบรมราชโองการจะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ทรงปรีชาสามารถในเรื่องการคำนวณปรากฏการณ์บนท้องฟ้าทั้งนี้เครื่องมือในยุคโน้นไม่ทันสมัยแต่ด้วยพระองค์ทรงเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์และโหราศาสตร์รวมกันจึงประยุกต์เข้าด้วยกันจนพยากรณ์สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติได้แม่นยำจนประเทศทางแถบยุโรปพากันทึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคำนวณสุริยุปราคาที่หว้ากอนั้นคำนวณได้ตรงตามเวลาที่เกิดนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสทราบข่าวพากันมีหนังสือมาถึงสถานกงสุลของตัวเองในกรุงเทพมหานครเพื่อขอพระบรมราชานุญาตเข้าร่วมชมด้วยที่สำคัญในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคำนวณทราบถึงวันสวรรคตของพระองค์เองซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากสุริยุปราคาที่หว้ากอ ทรงหารือกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตว่าจะเสด็จกลับทันหรือไม่ สมเด็จพระพุทธจารย์โตก็ให้คำยืนยันว่าเสด็จกลับมาทัน